โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย
Huh? No matter how strong the wind, I will not be blown away. Phew.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูรีวิว skin ของ Annette กันนะ ก็มาในกิจกรรมที่หา skin ของลอเรียวอ่ะ ก็มีรับ skin ของ Annette ด้วย ก็ใครสนใจเข้าไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวนี้มารีวิว skin ของ Annette กัน แล้วก็เป็นรีวิว skin แล้วก็เป็นชุดตกแต่งสีเขียวม่วงนะ โอเคครับ ก็เป็นชุดนี้เลย โอเค ถ้าอยากรู้ว่า skin นี้เป็นไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ครั้งนี้เราต้องเล่น ไม่ใช่ เดี๋ยวครั้งนี้เราต้องเล่นเป็น mage ใช่ไหม ก็ต้องเปลี่ยนนี้ตรงนี้ก่อน <laughs> เพลินอ่ะ ก่อนอันนี้เอาแอนเนตไปเล่นเป็นไอ้นี่ไงเป็น
The wind holds all the secrets.
sup เดี๋ยวต้องเปลี่ยน อันนี้ก็ได้ <laughs> เล่นผิดเล่นถูกพอไม่รู้นะ ว้าว เจอกับแรดด้วย เกมนี้ก็มีอาญาด้วยเนาะ เมื่อกี้ก็เห็นว่าฟินิกซ์จะใช้ skin อวกาศเหมือนกัน ที่จริง skin นี้ถ้าโจมตีอวกาศก็สวยนะเนี่ย ดู skill ก็น่ารักดีนะเนี่ย โอเคอยู่นะ เอ้ย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแรด เฮ้ยชอบโล่จังเลยมีหินลอยมาด้วยเหมือนทัตสึนุกิเลยของคิกซี่อ่ะ คล้ายเนาะ ก็น่ารักดีเหมือนกันอุ้ยอุ้ย
Hold on to your
นี่เนี่ย โอ้ยโดนปะโดนโดน นี่ฟินิกก็เป็น skin อวกาศโคตรเข้า โคตรเท่เลยนี่รู้สึกว่าทีมเราใส่ skin หมดเลยโคตรเท่ชอบมากโอ๊ยเจ็บ ว้าย เจ็บนะ เดี๋ยวออกโอเค Boomstick ใช่ไหมเฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่าเล่นเน็ตเล่นไงนะถือว่ามารีวิว skin แล้วกันเนาะไม่ได้เล่นนานแล้ว <laughs> ที่จริงน่าจะออกเป็นไม่น่าออกฮิวเลยน่าจะออกเป็นไอ้นี่ไอ้ flicker โอ้ยชอบโล่จัง skill หนึ่งโอเคนะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวต้องมาดู ultimate กันว่าเป็นยังไงเนาะ
My homework?
ใกล้ได้ละ อันนี้ skill หนึ่ง โอ้ยชอบที่มันเป็นหูหมีออกไปเป็นมิกกี้เมาส์เหรอไม่รู้กันใช่ปะ เฮ้ยแรดนิดเดียวเอง เฮ้ยอีกนิดเดียวแรด อุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ก็สวยนะ ultimate เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยเจ็บ อะไรนี่ อยู่ไหนอยู่ไหนไม่อยู่อ่ะโอเคโอเคไม่อยู่ก็ไม่อยู่ อ้าวออกไปแล้วอ๋อฟอเรนฝั่งนั้นเอามังกรไปเลี้ยวเฮ้ยโดนด้วยอีกนิดเดียวเองอ่ะ โอ้ โหฟอเรนเข้ามาไม่ไหวอ่ะ โอ้ยนิดเดียวเองเนี่ย โอ้ยไม่มี skill ไม่มี skill นะ โอ้ยเสียดาย เฮ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
Fly away and be the wind's best friend.
อาญาน่ารักเชียว นี่อาญานี้ก็มี skin นี่นะ อือ อือเอาเข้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 า โอ้ยโอ้ยหมดแล้ว skill หมด โอ้ย skill หมดขอโทษที อือ อา โอ้ ฮึบฮึบฮึบ กลับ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  เอาไม่ทันละ เฮ้ยไปเวทกลางก็ได้ อุ้ยโอ้ยโดนโดน โอ้โหเละเละแน่เลยครั้งนี้เละไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้ย ulti สวยจังเลย วิ่งวิ่งวิ่งทันไหมเนี่ยโอ้โห ไม่ทันน่ะโทษทีโทษที โอ้ย หรือไม่เหมาะกับสาย damage นะจริงๆน่าจะเหมาะกับ support มากกว่าจริงๆแหละ <laughs> เอ้ย คือ มาสิมาสิมาสิมาแล้วลูกจ๋าไม่ใช่ อุ๊ยอุ๊ยแรดโอ้ยโดนเต็มเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วทันเหรอเนี่ย ระบบพนักงานขาสั้น
An enemy has been defeated.
นี่โจ๊กเกอร์ เออ เออ อย่าแรดเออโอ้ยเละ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 โอ้เยี่ยม โอ้เมื่อกี้ว่าจะไปหมดเลย3ตัวทีเดียว เอาขโมยเอาเขากลับอยู่แล้วนี่เรากลับบ้าง นี่กลับแบบล่องลอย ตามอวกาศนี่ เฮ้ยดีนะเนี่ยแล้วไงอ่ะก็บักไปสิครับ ลอยไปตลอดทางเลย <laughs> บักไหมนะดิลอย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ บักสุดไม่อะไรหรอกมั้ง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยชอบโล่ที่มีหินนี้มาลอยรอบๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยทันไหมเนี่ย ไม่มี skill ประเด็น <laughs> เอ้า เขานั่นหนีแฮะ
Your team has destroyed
ป้อมไปได้หนึ่งโอ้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 ย
Did I remember to do my homework?
โอ้โอ้ย skill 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 อ่ะ
Hang on, I'm on my way.
เฮ้ย อ๋อ
An enemy has been defeated.
ฮึบฮึบเฮ้ย
Double kill.
เฮ้ ชึบชึบ
I want to fly away and be the wind's best friend.
ฮึบฮึบ เอ้ยฟอเรนฟอเรน เออ มันจะจัดการฟอเรนได้ไหม โอ้เวเลสอีก <laughs> โอ้ยชีวิต เจอแต่ละอย่าง ยังไม่ได้ Boomstick โอ้ยทาร่าทาร่าใจเย็นๆทาร่า เฮ้ยเพื่อนได้โล่ด้วยโล่เป็นโล่หินลอยเหมือนกันโคตรเท่ ชอบอ่ะเฮ้ย skin สวยอยู่นะ นี่ถ้ามีเอฟเฟกต์ warp จะดีมากเลย อึ๊บฮึบ นี่โอเค เจอ Boomstick ไปแล้ว ฮึบฮึบ เยี่ยม แหม ประทับใจโล่จังเลยโล่แล้วมีหินลอยตามโอ้โหโคตรเท่สมกับเป็น skin อวกาศแล้วว่าใช้ได้เลยนะ ฮึบ ฮึบโอเคครับ ฮึบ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 วิ่ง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  เออเออเออเยี่ยม ฟินิกทำดีฟินิกทำดี โอ้โหโอ้โหโอ้ยศัตรูรอบเลยอ่ะโอ้โหหุยหุยหุย โอ้ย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  ช่วยยังไงดีเนี่ยไม่มี skill นิดเดียวเองฟินิกเอาเลยเอาเลยฟอเรนเออเยี่ยมฟินิกเล่นดี นะ support นะ support ด้วยนะเนี่ย เฮ้ยอีกนิดเดียวเองโหจะได้แล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยเจ็บหัวเลยเจ็บหัวเลย โอ้ยโอ้ยฟินิกเล่นดีมากเลยอะ
Did I remember
ต้องไป support หน่อยแล้ว
Team has destroyed a tower.
นี่แน่เยี่ยม นี่ฟินิกเล่นดีอ่ะ นี่ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกับแชะแชะแชะ น่า <laughs> รักดีนะ skin นี้ โอ้ย
I want to fly away and be the wind's best friend.
เกมนี้จะเป็น ไงบ้างเนี่ย ลุ้นจัง ที่จริงก็ดูเกมนำอยู่นะเนี่ย ฝั่งนั้น kill ไป2อะนำไป10อือฮึ เดี๋ยวไปดูกันเกมนี้จะเป็นไง
Breath of fresh air!
เออ แต่ยังไม่ได้ kill เลยอะเป็น mage นะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเละละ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 เฮ้ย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  เยี่ยมโอ้ย เจ็บหัวเลย ไปต่อไปต่อฮึบฮึบฮึบ เยี่ยม ที่จริงเรามาเล่น <laughs> เล่นหลายเกมแล้วมันเล่นเหมือนเล่นเป็น assist เลยอะเอ้ยเล่นเหมือนเป็น support อีกนะ ได้10 assist แต่ kill ไม่ได้แต่ก็ไม่ตายก็โอเคละมั้ง โอเคไปต่อฮึ บฮึบฮึบ
The wind holds all the secrets.
bug แหละเนี่ยลอยไปเลย นี่ลอยฮึบฮึบโคตรเท่อะ ลอยไปเดินไปอย่างเงี้ย เจ๋งจริง
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยอ่าฮะมีแววจะชนะแฮะ เฮ้ย
Wherever the wind blows me.
ชอบโล่หินที่สุด
Here's some
อุ้ยเจ็บหัวเลย เอาเลยเอาเลย เยี่ยมได้คิวแล้วได้คิวแล้วทุกคน เจอฟอร์เรนปิดจบเลย
Have been defeated.
โอเคอย่างน้อยก็ได้คิวบ้างแหละ
An enemy has been defeated.
ออกเดี๋ยวต้องออกไอ้นี่ก่อนตัดเลือดให้ได้ก่อนเนาะเพราะมีเวเลสกับฟอร์เรน
Enemy has been defeated.
โอ้ยจะโดนพลิกเกมไหมเนี่ยกลัว late game จังเลย แต่จริงป้อมเรานำมากเลยนะเนี่ย ฮึบ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยเจ็บไหมน่ะ ฮึบฮึบฮึบ เยี่ยมกำจัด dark ได้แล้ว โอ้ยมีแววจะชนะสูงอะเนี่ย ฮึบฮึบวิ่งวิ่ง ออกเลยเดียว <laughs> เจาะเกราะเหรอ ออกเป็นเจาะเกราะไหมไม่รู้แฮะนี่ได้แล้วตัดเลือด มาเวเลสกับฟอร์เรนก็ต้องมีเจ็บบ้างละ เราออกของเป็นแนว support แล้วกันไหนๆก็เล่นมาขนาดนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
You have defeated an enemy.
เยี่ยมได้คิวด้วยเฮ้ยดีใจ ดีใจได้คิว โอ้ย โอ้โหเกือบเกือบเกือบเมื่อกี้หลบได้โอ้โอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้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  โอ้ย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  โอเคคือ
Team has destroyed a tower.
นี่เนี่ย เฮ้ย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 ห้าวห้าวสุด ห้าวมากอุ้ยอยากจบเกมเลยเนี่ยปิดเลยเลยปิดได้เลยเนี่ย อ้าว ฟินิกไปไหนเนี่ยโอ้โหฟินิกน่าจะมาดันเอ้ยแต่ฟินิกไปด้านบนเอ้ยเราว่าน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวจัดการล่างก่อน อ่ะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้คิวด้วยไม่ธรรมดาเนี่ย ฮึบ ฮึบ เออเออเอาเว้ยเอาเออเออ เฮ้ยป้อมกลางต้องแตกแล้วเปล่าอย่างงี้เออ โอ้ย น่ากลัวไปหมดเลยฮะ <laughs> โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มานี่เดี๋ยวช่วยช่วยช่วย เยี่ยม เท่ากับว่าเกมนี้มี support 2คนนะก็คือมีเรากับอาญา ช่วยกัน sup <laughs> เออ
An enemy has been defeated.
เอาสิเอาสิมาแล้วลูกจ๋า
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแกล้งอาญานะอย่ามาแกล้งอาญานะเอาละไปไปไปอาญาติดเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ เอาละรอดไหมเนี่ยไม่ดูไม่น่ารอดเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมาไปไปไป มีทาร่า มีทาร่ากลับเถอะไม่ไหวละเดี๋ยวปล่อยนี่วางไว้กันทางไว้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้โอ้ย โหติดแข็งอะไปไม่ทันเลย อ้าวชุดสวยละ
You have been defeated.
เออ อะไรเนี่ยคิดว่าจะรอดโอ้ย
Enemy double kill.
โทษทีไม่ไหว ผมคิดว่าโหดูดิตายคู่เลยอะเสียดายแทนเลย
An ally has been defeated.
โอ้ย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 นี่เมื่อกี้แวนทับปลาโดนโจ๊กนะโอ้โหไปแล้ว
Ultimate.
เสียดายแทนเลยอะ เฮ้ย โอ้ขอบคุณนะอาญา
Onslaught.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟินิกคือความหวังความหวังอ้าวความหวังความหวังโอ้ฟินิก
An enemy has been defeated.
โอ้ย โดนพลิกแน่เลยเนี่ยดูจากสถานการณ์แล้ว
An ally has been defeated.
<laughs> โอ้ยเมื่อกี้เหมือนเกมนำมากเลยอะมากลายเป็นเกมตามแล้วเนี่ย อ่ะแหละโอ้โหไม่พลาดอะพลาดไปหน่อย เสียดาย เฮ้ย อยู่ตรงนี้ปะเนี่ย เฮ้ยลัดนี่ last shot ได้ด้วย <laughs> ฝั่งนั้นต้องว่าแล้วล่ะ อุตส่าห์ตีนกตั้งนานแกมา last shot ฉันได้ยังไงอะไรเงี้ย โอเค มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ไม่ใช่ <laughs>
Wherever the wind blows me.
ฮึบฮึบ โอ้ย ชุด แหมแต่จริงอ่ะของ Annette อ่ะมีอ่ะเรียกว่าอะไรชุดตกแต่งก็หลายชุดนะมันอันนี้มันมีสีเขียวม่วงใช่ปะแล้วก็มีสีทองแล้วก็มีสีชมพูอีกอันนึง โอ้ยน่ารักทุกอันเลยของ Annette ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ skin Annette เชียร์เชียร์ขายขาย
Your tower has been destroyed.
ก็คือทางทีมงานไม่จ้างนะอันนี้ชอบส่วนตัวล้วนๆ โอ้ยโอ้ยไม่มีใครดูล่างเลยเดี๋ยวลองไปดูล่าง จริงอยากให้เพื่อนดันกลางอุ้ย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 มีโหดอยู่นะมีแลสด้วยอะ เละละเละ
Here comes the wind.
เฮ้ยเหนื่อย <laughs> จะชนะไหมเนี่ยเกมนี้โอ้ย
Enemy ultimate.
เอาละ
My homework?
ต้องสงสัยต้องไปคุกวงนั้นน่ะ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
Down.
เดี๋ยวไปช่วยทาร่าทันไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหทาร่าจะอึดขนาดนั้นไหมนะ
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทาร่าเอ้ยทาร่ารอดอ่ะเฮ้ย
You have defeated an enemy.
เฮ้ย ทาร่ารอด
An enemy has been defeated.
อ่าฮะ โอเคเออ รอดรอดเฉยรอดเฉยรอดเฉยรอดรอดรอด โอเคครับ โอ้ยคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วช็อตเมื่อกี้อุ้ยรอดเฉย เฮ้ย เพิ่งเห็นสกอร์3แล้วเฮ้ยสกอร์3 assist 14 <laughs> อัพบท support 1 <laughs> ทีนี้มี support ประมาณแบบ 2 ตัวก็คือมีแอนเนตกับมีอาญา
Friend.
<laughs> กำลังไปกำลังไปครับ วิ่งด้วยความเร็วสูง เร็วปะเนี่ย <laughs> มาแล้วลูกจ๋า นี่เนี่ย นี่เนี่ย
The wind holds all the secrets.
ที่จริงถ้าแบบ ป้อมหนึ่งยาวๆโอ้โอเคไม่ทำไมไม่ดันหรอไม่ดันก็ไม่ดันไปนั่นแหละไป dark ก็ dark ปรากฏโดนฝั่งนั้นลาดจบเลย <laughs> ดูซิจะเป็นยังไง โอ้ยสกอร์คือแบบ อ่ะความหวังของทีมที่ฟินิกซ์แล้วล่ะ โอ้ยโดนลาดเลยเยี่ยมฟินิกซ์คิดว่าจะโดนลาดไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
โอ้ย โอ้ย แรดมีแรดได้บนอีก โอ้ย ไหวไหมเนี่ยโอ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ไหวนะไม่ไหว กลับเถอะกลับกลับไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามา และเราก็ไม่ต้องไปแย่เขาไม่ต้องไปแย่เขาไง อ่ะเราโดนเนี่ยสวยละ สวยละ โอเคไม่ต้องมายุ่ง
An enemy has been defeated.
โอ้ย ulti สวยมาก ชอบ ulti ฮึบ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 
Did I remember to do my homework?
เฮ้ยเฮ้ย เออ โดนหัว โอเค โอ้ย ไม่มีใครกันล่างเอาไม่อันละแรดก็คือไปดัน เออ <laughs> แล้วคือให้ mage เข้าบ้านได้ mage เข้าบ้านแล้วฝั่งนั้นก็ mage ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป มาแล้ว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 ลูกจ๋า โอ้ยแย่ เดี๋ยวเช็คพุ่มก่อนนี่แรดอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย หรือมันอยู่พุ่มถัดไป เฮ้ยอยู่พุ่มถัดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวนเละแล้ว เอ้ยแรด ไอ้นี่ โอ้ย แรดมันร้ายอ่ะ <laughs> มันดักพุ่มอ่ะเราก็ว่าเราเช็ค พุ่มอยู่
The wind holds all the secrets.
แล้วมันก็พุ่งไปหาแวนเลยเฮ้ยเมื่อกี้โอ้โหช็อตเมื่อกี้คือแบบสงสารแวนเลย เอาไงดีโอ้ยไปช่วยบอลก่อนแล้วกันโอ้โหว่าจะเอา blue ซะหน่อย โอ้โหจะช่วยไหมจะช่วยทันไหมเนี่ยเย้ shutdown ได้หนึ่ง โอ้โหจะทันไหมเนี่ยไม่ทันแฮะ ไม่อาญาเกาะหัวไม่ไหวโทษทีอาญา โอ้โหโอ้โหไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะทำไมอยู่ดีก็เก่งขึ้นอะ late game เก่งจังเมื่อกี้ตอนต้นเกมคือแบบเหมือนจะชนะแล้วนี้เอง เอ้ยโมโห <laughs> โอ้โห หัวร้อนเลยเนี่ย <laughs> เสียดายอ่ะก็ตอนแรกนำแบบเนี่ยตอนนี้คิวยังนำเลย30-16ตอนนี้ก็คือเกมตาม
Did I remember to do my homework?
แย่เลย แน่เลย ฮึบ มีแวเลสอยู่ปะเนี่ย อ้าวมันไปตีเลสอยู่เฮ้ยได้เฉย <laughs> นักลาดที่เก่ง เป็นนักลาดไปแล้วนักลาดในตำนานโอ้ย เกือบแล้วโอ้ยเสียป้อมไปแล้วป้อมเสียแล้วฮือ นี่โดนด้วย เอา skill หนึ่งไว้เช็คพุ่มโดยเฉพาะแหละคือพุ่มน่ากลัวมากเลยทั้งเวเลสทั้งแลส ก็คือนัดเดียวตายนัดเดียวตายตลอดเลยฮะ
An ally has been defeated.
เอออย่าไม่หลงวงแกหรอก เฮ้ยเฮ้ยอีเดงเวเลส
Double kill.
ตายละเละแน่เลย โอ้ยอีเดง
Enemy has been defeated.
โอ้ยนิดเดียว มันหนีไปแล้วไม่มี skill โหถ้ามี skill นิดนึงนะ
An ally has been defeated.
เสียดาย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 
I want to fly away and be the wind's best friend.
เสียดายตั้งแต่แรกเมื่อกี้แล้วแล้วก็เวเลส
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยทำยังไงดี น่าจะฝั่งนั้นก็เก่งแล้วนะ ตอนแรกจะโอ้ยไม่ตายสักทีเอาตายแล้ว ไม่เป็นไรถือว่า skin สวยนะทุกคน ปลอบใจตัวเองไม่ใช่อะไร
The wind holds all the secrets.
โอ้ย เสียดายเสียดาย โอ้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  เฮ้ยแรด นี่ ไง
Hold on to your hat!
โอ้โหโอ้โหแรดก็ปล่อยมาเอาไงดีอะ ฮัลโหลยังไงดี ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
Wherever the wind blows me.
โอ้ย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 อีกแล้วอีกแล้วเอ้าแวนอีกแล้วแวนอีกแล้ว แล้วทำไมแวนต้องโดนเหมือนเดิมด้วยนะ แรดก็ไอ้นี่เกินดักพุ่มอ่ะโอ้ยแย่จังเกมนี้ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
The wind!
โอเคได้นี่มาละ ของฟูแล้วป่ะน่าจะฟูแล้วอะ
Did I remember to do my homework?
เวท 1,300 มาแล้วลูกจ๋าหัวจะปวดจริงก็รู้แล้วดิโหแม่งดักพุ่มอ่ะ โอ้ย พอเลยเกมนี้เหนื่อยเลยเหมือนจะชนะชนะชนะตอนนี้เสียเปรียบสุดๆไปเลย เอาทาร่าทาร่าทาร่าเหยียบป้อมไหม มีปะไม่มีฮะ โคตรน่ากลัวจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเราจะอยู่ในพุ่มเฉยๆเผื่อแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามามั้งทาร่า โอ้ยไม่มีก็ไม่มี
I want to fly away and be the wind's best friend.
มาแล้วเมดมาแล้วเมดมาแล้ว มาทำไมก่อน
Here
เฮ้ยเอา dark มาแล้วอะ อะไร เรายิ่งไม่ค่อยถูกกับ dark อยู่เพราะว่าแบบพอเล่น mage ใช่ปะ skill มันน้อยอะแล้วคือจะ จัดการ dark ยากมาก
The wind holds all the secrets.
ช่วยหน่อยนะทุกคนก่อแขนละหนึ่ง
Here's some fresh air!
เคลียร์ dark เร็วมาเคลียร์ dark โอ้โอ้โอ้ย พอเล่น ทำไมแวนโดนดักตลอดเลยอะ
Defeated.
อีกเดียวอีกเดียว นี่แน่เยี่ยมได้ kill แล้ว
Enemy.
อ่ะเละเจอแรดเละ
Ultimate.
แรด ไอ้แรด
Enemy onslaught.
โอ้ยอุตส่าห์รักษาแบบไม่ให้โดน kill ง่ายๆนะเนี่ยโดนดักพุ่มอ่ะโอ้แย่เลย พอไม่ไหวแล้วเหนื่อย ของฟูแล้วก็คือแบบต่อให้ของฟูก็ไม่ชนะมันดี late game มั้งฝั่งนั้นอ่ะโอ้ย พอแล้วเหนื่อย โดนแรดไปหมดแรงเลยอ่ะ
An ally has been defeated.
แพ้จนได้
Your tower has been destroyed.
Defeat โอเคครับ โอ้ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคฟินิกฮึบฮึบ ไม่แปลกฟินิกได้ฟินิกเก่ง ยอมรับแต่ชุดเข้ากับ skin เราอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ทีมเราใส่ skin กันหมดเลย เท่เท่มาก เอาไปคนละไลค์ไม่เป็นไร แพ้ไม่เป็นไร แต่รู้สึกว่าดีอ่ะ ทีมโอเคอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูสกอร์กันดีกว่า 7.1 โอเค ก็อันดับ 3 เนาะก็โอเคแล้วมั้ง โดนแรดดักพุ่มมันเสียดายจัง เอาให้แรด MVP ไม่แปลกเลย เออ ไม่มีแรดก็คือเกมไม่พลิกนะ เออ โอ้ เข้าไฟตั้ง 18 ครั้งก็โอเคแหละสำหรับเกมนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครสนใจก็ลองไปสุ่มหา skin นี้ของ Annette กันได้นะ ก็กิจกรรมยังมีอยู่สงครามเทพนางฟ้าที่เป็นหา skin ของลอเรียลนะ โอเคครับ ก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้ง 2 เจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเพราะใช้เพียงเลข Open ID เท่านั้นนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย